ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมทุกคน ก็วันนี้นะจ๊ะเราก็จะมาเล่นเกม Rov กันอีกแล้วนะจ๊ะ <laughs> ทำไมฉันขำเสียงตัวเอง โอเคนะทุกคนเราก็จะมาเล่นเกม Rov กันอีกแล้วนะจ๊ะ ก็เราจะกด rank mode ก็หมด rank <laughs> ก็หมด rank นั่นแหละเออ เป็น rank Diamond นะทุกคนเราก็จะไปดูกันเลยว่า เราจะได้ตำแหน่งอะไรแล้วก็จะได้เล่นตัวอะไร เริ่มเลยแก เราได้ตำแหน่ง mage มานั่นเองนะจ๊ะทุกคน ก็จะเล่นตัวตัวอะไรดีอะ อานาตายาแล้วกันหวานหวาน นาใช่นาชาใจ โอ้ จำนวนการเล่นเท่าไหร่อะหนึ่งพันกว่าตาหรอ อ๋อลด ยอนน่าจะโหดอยู่นะ อะไรอะไก่จิกหมาตายว่ะเหี้ยอะไรอะ <laughs> เหี้ยอะไรอะโอเค เราก็ หยิบนาตาย่ามานะทุกคนก็เริ่มแล้ว เป็นตัวที่เราเล่นบ่อยนะจ๊ะก็เป็นตัว main หลักๆเลยนั่นเอง เยสวยๆเลยจ้ะ skin ก็อยากได้ skin ในนี้ทุกคน Burning Embers นะทุกคนเรายังไม่ได้ เพราะว่ารอกิจกรรมมันมา มันไม่มาสักที นะจ๊ะ จี เอ็ม ก็อยากจะบอกถึง จี เอ็ม ว่าเอาเข้ามาได้อยู่แล้ว เพราะว่าเรา อยากได้ skin นี้มากๆ ก็เอออี skin นะทำไมมันไม่มีรูปอะรูปมันโหลดไม่เสร็จหรือว่าอะไร งง ล้อมรอตื่นเต้นนะพวกแก ก็นะจ๊ะ กิจกรรม Rov ส่วนมากก็เราก็สุ่มอย่างทุกคน ถ้ากิจกรรมไหนน่าสนใจเราก็จะสุ่มให้ดู โอ้โห แล้วตัวฝั่งนั้นทำไมถึกขนาดนั้นนะ อีโตโร่แล้วก็อีทาชิอาแก ถึกอะไรขนาดนั้นน่ะโอเค ฝั่งเราก็ โอเคนะ โล่ทองสี่คนเลยเหรอ เออลดนะ อาริเป็น support นะทุกคน โอเค ได้ได้ได้เกมนี้ได้ แต่ว่าเราว่าเราหยิบตัวละครผิดอะแก เราน่าจะหยิบ ไอ้นี่อะอิลูเมียเนาะเออเพราะว่าเจอ mage mage มัน โรลีออนนะแก โอเคไม่เป็นไร เจอเลย เจอกันเลยจ้ะ มากันแล้วมากันแล้ว นกแม่โอ้โห อีโตโลมัน เจอกันเลยค่ะ ตุยไปเลยค่ะ อ๋อ แล้วกูก็ตุย ไฮ มันยังไงล่ะ มันยังไงล่ะ โห แล้วป่ามันแรงมากกับทุกคนดูดิ โอ้ลอด โอเคเดี๋ยวเราจะดักนะทุกคน ดักอีเมจมัน มันต้องเดินมาแน่ๆ มันต้องเจอ มันต้องเจอ มันต้องเจอโอ้โหไม่ตุย ไม่ตุยได้ไงงงเอาล่อ ข้ามมันล่อ ข้ามมันล่อเจอเลยค่ะ ถึกหรอว้าย เยี่ยมมากป่ามันแรงมากทุกคน โอเคเราจะวาร์ปกลับบ้านแบบไว้ตรงกลางอิทาชิมันอะไรขนาดนั้นน่ะ หยุดมัน อ้าว ไม่อิทาชิไม่ตุยอยู่ในป่าหรือเปล่าอยู่ อยู่หรอมันน่ามั่นใจอ้าวไปแล้วโอเค เราจะเคลียร์กลางแล้วก็ โหแล้วอีเมจมันจะตุยแล้วมาแกแป๊บหนึ่งนะฉันดักก่อน สักหนึ่งแมตช์สักหนึ่งแมตช์หวานๆโอ้โหแล้วกูดักไม่โดนเลยเฮ้ย เยี่ยมมาก ฉันยิงมันไม่โดนอ่ะแกหอยหน่อยว่ะ อีโตโลมันอะไรอ่ะ มันอะไร มันน่ามั่นใจ โอ้ยแล้วกูยิงไม่โดนอะไรเลยมันน่ามั่นใจ อ้าวยิงไม่โดนเลยกลัวป่ามันแวบมาทุกคน ฉันกลัวมันฉันกลัวป่ามันแวบมาแกไม่ได้เลยอีป่าเลว นั่นไงบนบนโดนแล้วแก มันยังไงล่ะอ๋อหอป่าป่ามันอยู่บนโอเค แล้วฉันไปเดินกดล่างเวอร์ฉันว่าฉันเดินผิดอีนี่ต้องอยู่นี่แน่เลย ภายในทีมเตรียมจิกวิกฉันแล้วค่ะ ต้องเดินแบบระวังมากเลยอยากแกดูดิ ทีมมันอ่ะดูดิ ดูดิ ฮอย โอเคเราเดินมาล่างกันทุกคนอยู่นี่หรือเปล่าป่ามันมาแล้วว้าย มันน่ากลัวแก carry เราโดน วายกูสปินแล้วค่ะอีเพนแรงมากเลยแกเออป่าเราก็มาแล้วเจอกันเลย วายอีโตโลมัน มันแรงมากเลยทุกคนอีโตโลคือถึกมากถึกแบบถึกหอยแหกแล้วกลางฉันโดนเวอร์วายป่ามันมาแล้วแก เราระวังป่ามันนะ ป่ามันแรงจริงๆอะทุกคน วายอีโตโลเป็นไรอะฉีดเลยค่ะ ฉีดเลยค่ะ โอ้ย มันมากเกินไปก็ไม่ดีนะทุกคนบอกไปเลย วีป่าเราขอโทษด้วยอ่ะขอโทษอะไรแก มีอะไรให้ขอโทษนะ ฉันกลับบ้านในปะเนี่ยแป๊บหนึ่งนะแชร์คลิปแบบนี้ก่อน โห แกเพื่อนในทีมจะไม่ลุมจิกวิกฉันหรอ ฉันว่าฉันบูดอยู่นะ อย่านะอิทาจิ มันมัน เจอเลยค่ะอีคิวก่อน โหว้ายระบนโดนเวอร์ ว้ายฉันกลัวมันดักฉันในป่าแก โอ้ยว้ายอีเพนก็อยู่ เฮ้ยน่ากลัวไปหมดเลยแก ฉันต้องปล่อยบนแตกกับแกเพื่อมากันกลาง ไม่ดีเลย เกมนี้เราจะเสียดาวหรือเปล่าเนี่ยเจอเลยค่ะมันอะไร มันเหรอ มันน่ามั่นใจเหรอ มันน่ามั่นใจเลยเหรอมันน่ามั่นใจก็ตุยบินเลยค่ะ มันน่ามั่นใจก็ตุยบินเลยค่ะเดี๋ยวเราไปเคลียร์กลางดีกว่าแก ฉันไม่ยอมกลับบ้านแบบง่ายๆแล้วค่ะ เจอเลยค่ะอีทาจิ มันน่ามั่นใจก็ตุยไปเลยค่ะเออเอาสิ หวายฉันกลัว เดินไปช่วยล้างดีกว่าแกมันโอ้รอด เคลียร์กลางก่อนนะ โอ้คิวก่อนเราก็ ทุบป้อมไปแล้วค่ะมันหวาน โอเคทีมมันตุยเยอะอยู่นะ ไว้แก เราจะดันกลางได้หรอ แล้วล่างอะแกล่างยับแล้วนะแป๊บหนึ่งนะดักอี carry มันก่อน เดินมาเหรอว้ายฉันดักไม่โดน วิ่งสิขาหล่อไหลวิ่งมาทำลายวายแล้วมัน stun ฉันว่า มึงฆ่ากูทำไม โอ้โหคิวก่อน หล่อนหยุด หล่อนหยุดตายก่อนจะได้ไหมแต่นางก็ดันป้อมดีอยู่นะแกโอเค ก็คงอยู่มั้งอีทาจิหรอมันน่ามั่นใจโอ้โหย มันว้าไปไงเพราะแกว้าย เลยอีเมจมันแรงเลยขนาดนั้นนะแกโอ้ แก ป่าค้ำเลยโอ้ลอด ลอด มันคุ้มนะ คุ้มกับการตายอยู่มั้ง <laughs> ให้ป่าอะไร ป่าอะไรพี่เลยแกเราจะมากดยอมแพ้ไม่ได้นะ ลอดละเอียดลิได้ค่าเวอร์ <laughs> เอียริได้ค่าเวอร์เจอเลยค่ะ ใครมันมามันอีทาจิว้ายอีทาจิแรงอะไรขนาดนั้นนะแกอ๋ออ๋อฉันลืมว่ามันไม่ได้เล่น roam เนาะมันเล่นเป็น fighter โอเคมันก็แรงปกติ เราไปเคลียร์ล่างก่อนนะแก แล้วป่าเลือดน้อยกว่าครึ่งหลอดเวอร์ กลัวอีทาจิอะแกอีทาจิมันน่าจะดักอยู่ตรงนี้แน่เลยอะแก ไม่ได้เลยอีนี่ อ๋อมันไปกลางแล้วโอเค ไม่ได้นะป้อมกลางห้ามแตกนะแกฉันมาแล้วไม่แตกหรอกค่ะ เริ่มหรอ ข้างบน แกข้างบนถอยก่อนไหมเราไม่เข้าทีมไฟนะแก อีทาชิหรอมันน่ามั่นใจ มันน่ามั่นใจ เฮ้ย มันไม่ตายอะแกมันมีอันตีอ่ะ อีโตโลมาวาย วายชุลมุนกันเบอร์ ไม่ใช่ไม่ได้หรอกค่ะอันตีดักเราค่ะ อันตีดักเราค่ะเจอแม่เลยค่ะ อีโตโลหรอเจอแม่เลยค่ะ โตโลหรอวายปากข้ามเลย หลอด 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 mega kill ไปเลย หลอด ลดมาก <laughs> ป่าแบกเวอร์พวกแกฉันก็ assist ไปห้าเลยนะ เมื่อกี้ assist ไปสี่หรือเปล่า ไม่แน่ใจเพราะไอ้มันเกิดหนึ่งตัวแล้วแกแล้วฉันมั่นเวอร์มาสี่ป้อมอะไรอ่ะ มาทำลายมาเอาลายมาเอาลายว้ายโอเคตายแล้ว มาเอาลาย เอามังกรไหมพวกแก เฮ้ยเราไม่เอามังกรเลยเหรอไอ้มันเข้ามังกรเวอร์มันคิดว่าเราเอามังกรไงมันโง่ไอ้พวกนี้ไม่ได้เลยวายแล้วฉันไปเปิดเวอร์ อย่านะคะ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 เออเก็บ carry มันไปแล้วหนึ่งเจอเลยเคลียร์กลางก่อนไหมแกจะไปเคลียร์กลางแล้วนะป่าเราเล่นดีมากแกที่เกมนี้เจอเลยค่ะอิทาชิมึงมั่นหรอ มั่นกับใครคะป่ากูแบกค่ะเกมนี้เจอกันเลยค่ะ ulti ดัก ulti เลยค่ะอ๋อรอดป่ารถมากแกเกมเนี้ยฉันไม่ได้ทำอะไรเลย ฉันเหมือน support ตัวหนึ่ง มาทำลาย อ้าว กูมาทำลาย ว้ายอลิโดนไล่อ้าวไม่ใช่หรอ มันให้มากนะคะ อีเด็กเบนโอ้ยเด็กเบนคืออะไร วาย วาย ป่ากูโดน shutdown แล้วกูก็มาโดนไอ้เฮียนี่เวอร์โอ้ยเฮียเอ้ยถอยก่อนไหมแก ป่าเราตายเร็วนะอลิสเราจะมั่นมากไม่ได้นะแก วายวายเจอเลยค่ะ แม่ลาดแบบปาดหน้าแบบเชิดๆค่ะ ปาดหน้าแบบเชิดๆค่ะ วายแกอีทาชิ วายอย่ามายุ่งกับฉัน หล่อนมั่นหรออ้าวไม่วิ่งตามวะ ถ้าเมื่อกี้มันวิ่งตามมาแกฉันฆ่ามันได้นะเนี่ยอ้อยของที่ฆ่ามันแล้วว้าย ตายแล้ว ฉันตายแล้ว ไม่รอดแล้ว อ้อย ยิงแม่นเวอร์โอ้ยเออป่าเราก็ยังคงเลิศเหมือนโอ้เกมนี้คิวก็ เฮ้ยตัวป่าจะตายคิวกดฆ่ามันเลย ช่วยคิวกดให้ดีแกเอออลิสมันลอดว่ะ carry มันยังไงล่ะยิงมันเลย เอา อะไรอ่ะแก เจอเลยค่ะแม่วายแล้วขีบล่างเวอร์แป๊บนึงนะแก ฉันเคลียร์ล่างก่อน โหแล้วมันไปบวกกันเวอร์โอเคก็แล้วแต่จะบวกกันแล้วกัน ฉันเดินมาเคลียร์ล่างเจอกันเลยค่ะ โลดมาเราได้ของนี้แล้วค่ะเตรียมเจอกูเลยค่ะอีโตโลอีทาชิ อย่ามั่นให้มากค่ะแม่มีของแล้ว อย่านะคะอย่านะคะ แล้วมันฆ่ากันเวอร์แกฉันยังไม่ได้เดินไปเลยรอฉันด้วยสิฉันกด sprint ไปแล้วนะแก วาย โดนเก็บหมดเวอร์ โดนเก็บหมดเลยอะแกอีทาชิหรอวาย โดนเก็บหมดนะแก เพื่อนในทีมจะด่าฉันไหมเนี่ยแกว่าไม่มาช่วยอะ วาย มันมาแล้วว่ะพ่อแก มันหรอคะมันหรอคะ มันหรอคะอีทาจิมันหรอคะเก็บเลยค่ะ เก็บเลยค่ะเจอกูเลยค่ะ เจอกูเลยค่ะ triple kill ไปเลยค่ะ มันยังไงล่ะวายอีเพนมาว้ายโคตรแข็งไหมท่านาเก มันมา shutdown ฉันค่ะปลอมเลยงา มันแรงจริงๆนะแกเพนนะแก โอเคค่ะตายเกิดค่ะมาเลยค่ะอีพอกมันหน้า โหแล้ว carry กูมั่นอะไรขนาดนั้นนะแก แกไม่ใช่ fighter นะแกไม่ใช่ป่านะแกไปเดินอะไรขนาดนั้นนะ อยากได้ buff ฟ้ามากเลยอยากแก โอเค ทีมจะบวกแล้วหรอจะจบแล้วหรอแกมันง่ายไปไหม ว้ายอีโตโร่เหรอมึงมั่นเหรอคะเจอกูเลยค่ะ วายอีป่ามันแรงมากทุกคน อีลาบิวเหรอวายแรงมากแก ป่าจะไม่ฆ่ามันเลยสิ อย่านะคะเออลด โหแล้วคลิปล่างขนาดนั้นนะ จบได้ไหมอะแก เราจบได้อ่ะเปล่าวายแล้วกูเดินทำอะไรเนี่ย เราจบได้อ่ะเปล่าแกเจอแล้วค่ะวายแล้วมันไม่ตายอ่ะแก ทำไมมันไม่ตายอ่ะ ว้ายอีดาชีมาแล้ว อีดาชีมาแล้วนะแก เราต้องปล่อยให้ยอนตายหรือเปล่าอย่านะเขาอย่าเข้ามา ออกไปฉีดขู่เลยตุยไปเลยค่ะวายอีโตโร่มาเวอร์ กูไม่รอดแล้ว มึงมั่นหรอก เฮ้ยแก เราจะแพ้ไม่ได้นะเนี่ย อีคิวกอดอะไม่มาเลยไทม์ไลน์มึงไทม์ไลน์ โอ้ ไทม์ไลน์อีคิวกอดไทม์ไลน์ ยอนวีแล้วหนึ่งนะคะ <laughs> ฉันกลัวป่ามันมากเลยแกป่ามันแรงมากเดี๋ยวแป๊บนึงนะฉันเดินไปล่างก่อน ไปก่อนไปพวกแกอีคิวกอดยังไม่มาเลยนะ บวกเลยเหรอบวกกันเร็วจังเลย อ่ะบวกเก่งบวกเก่งก็บวกด้วยค่ะนี่เลยค่ะฉีดให้เลยโอ้ย กูทำลาย กูทำลาย แกเราจะจบแบบนี้ไม่ได้นะ เราจะจบแบบนี้ไม่ได้นะเพราะแกมันไม่ใช่อ่ะ ไอ้ฆ่ามันเลยโอ้ลดป่าฉันลดนะ วาย แรงมาก แกเรากลับไปเคลียร์ก่อนไหม เราเคลียร์ป้อมก่อนไหมอ่ะแกที่จริง carry มันนะถ้าเล่นเป็นนะเขาต้องดันป้อมข้างเขานะ แต่ทำไมวายโยนแรงจังเลยอ่ะ อ่ะลดนะ ป่ามันมาแล้วแก เฮ้ยโอ้โลด จบได้แล้วนะ จบได้แล้วนะ วายเคลียร์คลิปก่อนไหมพวกแก เคลียร์คลิปก่อนไหม อ่ะโอเคเรามาแล้ว โอ้โห แล้วคือมันกันไปบวกกันว่าแกเพราะแกรู้จักถอยไหมเนี่ย ฉันก็เริ่มขี้เกียจแล้วว่ะแกโอ้ย ทีมมันบูดดูดี รู้แล้วว่าเกิดต้นเกม วาย วาย วายกูทำลาย กูทำลาย ป้อมไม่เอาแกเป็น carry นะ แกเป็น carry นะอย่าหย่อนตุยไปเลยค่ะ เจอเลยค่ะ แม่แรงแล้ววายป่ามันมาแล้วนะแก โอเคมันไม่มามันเคลียร์คลิปอยู่ มาแล้ว ฉันมาแล้วเพราะแก ทำไรกันนะจากที่เกมนำนะแกนี่คือเกมตามแล้วนะ ฉันว่าไอ้ที่แบบมันตายเยอะๆเราเราไปเอามังกรแล้วก็จบได้แล้ว แต่ดูดิป่ามัวแต่อยากจะฆ่า มันไม่ใช่อะแกมันตีป้อมนะไม่ใช่คิวชนะด้วยการตีป้อมนะค่ะไม่ใช่การคิว เฮ้ยแกมันเข้าหลังแล้วเจอเลยค่ะเข้าหลังหรอเข้าหลังหรอ เข้าหลังหรอ ว้ายป่ามันมาแล้วแก มาทำลายมาทำลาย อย่านะอย่าเข้ามา ทีมตุยกันหมดแล้วแก ไม่ได้เลยอ่ะอ้อย สุดท้ายฉันต้องมาแพ้หรอทำไมฉันต้องแพ้อะแก บอกเหตุผลว่าอีโตโร่จะเอาปอมเบอร์มันไรอ่ะ มันไร มันไรว้ายมันมาแล้วแกอีโตโร่เป็นไรอ่ะโตโร่เป็นไรตุยไปเลยค่ะ แป๊บหนึ่งนะแกฉันขอขายอีบูมสติ๊กแล้วกันออกตายเกิด เพราะว่าป่ามันคือแบบ แรงแรงมากแรงบ้าหวาย หวายไม่เอามังกรกันเลยวะ เฮ้ยแพ้แล้วมันได้มังกรกันแล้วว่ะทุกคน อย่าเพิ่งเข้าทีมไฟกันนะไหมแกถอยก่อนไหม ป่ายังไม่มาเลย ไม่ได้เลยแก มันมาแล้ว ตุยแน่ๆโอ้โหแล้วป่าป่ายังคงความมั่น โอเค มันก็ตุยไปจ้า มันอะไรอ่ะโอ้ยทีมมั่นพ่อแก ทีมมั่นทีมฉันมั่นทีมฉันมั่น โอ้โหแล้วกูโดนไอ้นี่เวอร์ มั่นอะไรอ่ะ ไม่ได้หรอก ยังก็ไม่ได้ละ อ้าย ป้อมแตกไปเลยจ้า เฮ้ยความมั่นหน้านี้ มันเกิดจากอะไรกัน ก็จบกันไปแล้วนะทุกคนก็ตามสภาพที่เห็นค่ะ ป่าเมงกาคิว แต่เราแพ้เนื่องจากว่าความมั่นครอบงำไปหมดแล้ว ความมั่นหน้านี้มันเกิดจากอะไร พูดมาดี <laughs> โอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแค่นี้นะจ๊ะฝากกดไลค์กดติดตามและ และอะไรดีอะ กดคอมเมนต์ก็ได้อะ <laughs> ใครอยากให้เรามาสุ่มกิจกรรม Rov หรือว่า ทำอะไรเกี่ยวกับ Rov หรือรีวิวหรือ เล่นหรือแนะนำตัวละครต่างๆนานา อะไรก็คอมเมนต์มานะทุกคนเราก็จะมาอ่านคอมเมนต์แล้วก็ทำคลิปออกมานะจ๊ะ โอเคไปจริงแล้วบาย